เมื่อ เราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ให้ตั้งใจให้แน่แน่ว มุ่ง ตรงต่อหนทางของพระนิพพานกัน ทุกๆคนนะลูกนะ ให้นั่งขัดสมาธิ เดี่ยวขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ของมือข้างขวา จรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตัก พอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆค่อนลูก พอสบายสบาย คล้ายกับตอนที่ เราใกล้จะหลับ อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตานะจ๊ะ แล้วก็ทำใจของเรานะให้เบิกบานให้แจ่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ให้คลายความผูกพันกับทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นคนเป็นสัตว์เป็นสิ่งของ ธุรกิจการงานบ้านช่อง การศึกษาเล่าเรียน หรือเรื่องอะไรที่ นอกเหนือจากนี้นะจ๊ะ ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ให้คลายความผูกพัน กับสรรพสัตว์และสรรพสิ่งทั้งหลาย โดย พิจารณาไปตามความจริง ของสิ่งเหล่านั้นว่า สิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นตั้งอยู่ แล้วก็ต้องไปสู่จุดสลาย ต้องผุต้องพังหมด ไม่ว่าจะเป็นคนเป็นสัตว์เป็นสิ่งของ แม้แต่โลกใบนี้ สักวันหนึ่ง ก็จะต้อง เสื่อมสลายหายไป ด้วยกับพินาศ จะเป็นไฟไปอะไรกันลมไปอะไรกันหรือน้ำไปอะไรกันเป็นต้น เมื่อโลกใบนี้ ยังต้องไปสู่จุดสลาย ต้นหมากรากไม้ภูเขาเหล่ากา ตึกรามบ้านช่อง คนสัตว์สิ่งของก็ต้องเสื่อมสลายไป แม้แต่บรรพบุรุษของเราก็ยัง ล้มหายตายจากเราไป สักวันเราก็จะต้องเป็นอย่างนั้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์สมบูรณ์ด้วยวิชาและจรณะ ยังต้องดับขันธปรินิพพาน พระอรหันต์ทั้งหลาย ก็ยังต้องดับขันธปรินิพพาน แม้จะทรงอภิญญาสมาบัติมีฤทธิ์มีเดช มีอานุภาพมากเพียงใด ก็ยังต้องดับขันธปรินิพพาน พระอริยเจ้าทั้งหลาย ก็ไม่มีหลงเหลืออยู่เลย กระทั่งมาถึงมหาปูชนียาจารย์ของเรา พระเดชพระคุณหลวงปู่พระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรบุคคลพบวิชาธรรมกาย และคุณยายอาจารย์ของเรา ยังถูกพญามารจับถอดกายไปหมด เพราะฉะนั้นเราเองนะบารมีไม่เท่าเทียมกับท่าน ทำไมเราจะไม่ถูกจับถอดกาย เราจะต้องเสื่อมสลายหายไปในที่สุด เรามาเกิดในโลกใบนี้ ก็เพียงเพื่อ ที่จะทำพระนิพพานให้แจ้งแสวงบุญสร้างบารมี นี่คือวัตถุประสงค์ของชีวิต เวลาของชีวิตในมนุษย์ มีน้อยมาก มีจำกัดในยุคที่ มนุษย์มีอายุขัยเฉลี่ยได้75 ปี บางคนก็อยู่ไม่ถึง บางคนก็เท่าอายุขัยเฉลี่ย มีเป็นจำนวนน้อยที่เลยอายุขัยเฉลี่ย แต่ล้วนตายหมด ว่าเรามาอยู่ในยุคนี้ มีกายมนุษย์ ที่สร้างบารมีได้ อย่างเวลาจำกัดจำเคียอย่างนี้ อีกทั้งความตายก็ไม่มีนิมิตหมาย เพราะฉะนั้น ให้ลูกทุกคน พิจารณาสิ่งเหล่านี้ไปตามความเป็นจริง ไม่ใช่ว่ามองโลกในแง่ร้าย หรือมองโลกในแง่ดี แต่มองไปตามความจริงว่ามันเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้น เวลาที่เหลืออยู่นี้เนี่ย เราจะได้เอาไว้ใช้สร้างบารมี ให้สมกับที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ มาพบพระพุทธศาสนา เราได้อยู่ในร่มเงาของพุทธศาสนาแล้ว เพราะฉะนั้นก็ต้องให้ สิ่งที่ เรามีเนี่ย ใช้ให้มันเป็นประโยชน์ ดังนั้นในตอนนี้ แล้วก็ปลดปล่อยวาง ความผูกพันจากสรรพสัตว์และสรรพสิ่งทั้งหลาย แล้วก็ รวมใจมาหยุดนิ่งๆ นุ่มๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ได้ทำความรู้สึกว่า ร่างกายของเรานั้นปราศจากอวัยวะภายใน ให้เป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรง เป็นที่โล่งๆว่างๆกลวงภายใน คล้ายๆเป็นท่อ ท่อแก้ว ท่อเพชรใสใส แล้วเราก็ค่อยๆหย่อนใจของเรา ลงไปสัมผัสที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือนะจ๊ะ โดยสมมติว่า เราหยิบเส้นด้ายขึ้นมา2 เส้น นำมาขึงให้ตึง จากสะดือทะลุไปด้านหลังเส้นหนึ่ง จากด้านขวาทะลุไปด้านซ้ายอีกเส้นหนึ่ง ให้เส้นด้ายทั้งสองตัดกันเป็นกากบาท จุดตัดเล็กเท่ากับปลายเข็ม เหนือจุดตัดนี้ขึ้นมา2 นิ้วมือ นั่นแหละเป็นศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด หรือจำง่ายๆไปอยู่ในกลางท้องของเรา บริเวณที่เรามั่นใจว่าเหนือสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือนะจ๊ะ ซึ่งเป็นที่เกิดที่ดับที่หลับที่ตื่น และเป็นต้นทางที่ไปสู่อายตนะนิพพาน ซึ่งพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ท่านเริ่มหยุดใจที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้ หลังจากที่ท่าน ปล่อยวางจากทุกสิ่งแล้ว ท่านก็ทำใจหยุดนิ่งอย่างเดียว และในที่สุดก็ได้บรรลุมรรคผลนิพพานซึ่งมีอยู่ในตัวของท่าน ได้บรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานี้นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องค่อยๆหย่อนใจของเราเนี่ย เหมือนอาการของขนนก ที่ค่อยๆหย่อนตัวลงไปอย่างแผ่วเบา ไปสัมผัสกับผิวน้ำ โดยไม่ทำให้น้ำนั้นกระเพื่อม เราต้องหย่อนใจไปที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่7เช่นนั้นนะจ๊ะ แค่สัมผัสศูนย์กลางกายฐานที่7อย่างเบาๆสบายๆโดยไม่ใช้กำลัง ในการวางใจเลย การวางของเอาไว้บนโต๊ะหรือในที่ต่างๆเรายังมีความรู้สึกว่าเราใช้กำลัง ในการยกสิ่งของแล้วมาวาง จะเป็นหนังสือนั่งหาถ้วยโถโอชามก็ตาม วางบนโต๊ะอย่างนั้นยังเรียกว่า วางอย่างใช้กำลัง แต่การวางใจเบาๆที่ศูนย์กลางกาย จะต้องมีอาการคล้ายๆขนนกที่ล่องลอยไปในอากาศ แล้วก็ค่อย หย่อนตัวลงมาสัมผัส แตะผิวน้ำอย่างแผ่วเบา โดยไม่กระเพื่อมนั่นแหละ ถึงจะเรียกว่าวางใจ นะจ๊ะ เมื่อเราเอาใจมาสัมผัสที่ศูนย์กลางกายฐานที่จิตยังแผ่วเบา แล้วเราก็ให้นึกถึง ดวงบุญของเราที่เราได้สั่งสมอบรมมา นับภพนับชาติไม่ถ้วน บุญของเรานั้นน่ะ ให้มารวมเป็นดวงใสๆเหมือนกับเพชรที่เจรไนแล้วไม่มีตำหนิเลย กลมรอบตัวเหมือนดวงแก้ว สว่างเหมือนดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวัน ใส เย็นเหมือนแสงจันทร์ ในคืนวันเพ็ญ ขนาดไหนก็ได้ รวมเป็นดวงใสๆ กลมรอบตัว อยู่ในกลางท้องของเรา ไม่ชัดก็ไม่เป็นไร วัตถุประสงค์ต้องการให้ใจของเรานะ มาหยุดนิ่งๆนุ่มๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ให้นึกถึงดวงใสๆนี้ ที่กลมรอบตัวเหมือนดวงแก้ว ให้ต่อเนื่องอย่างเบาสบาย ต่อเนื่องอย่างเบาสบาย ไม่ให้เผลอไปคิดเรื่องอื่น พร้อมกับประคองใจให้หยุดนิ่ง ด้วยบริกรรมภาวนาว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ให้เสียงคำภาวนาสัมมาอรหัง ดังออกมาจากในกลางท้องของเรา อย่างแผ่วเบา เหมือนเป็นเสียงที่ละเอียดอ่อน ที่ดังออกมาจากแหล่งกำเนิดแห่งความบริสุทธิ์ แหล่งกำเนิดแห่งอานุภาพอันไม่มีประมาณ ในอายตนะนิพพาน ผ่านมาในกลางท้องของเรา เพื่อกำจัดสิ่งที่เป็นมลทินของใจ ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ใจของเราจะได้ไม่เศร้าหมอง มีแต่ความบริสุทธิ์ผ่องใสไปด้วย ให้ประคองใจกันไปอย่างนี้นะลูกนะ ประคองใจให้หยุดนิ่ง นุ่มเบาสบาย ใจใสใส แล้วก็นึกถึงดวงใสๆนี้ ให้ต่อเนื่องกันไป พร้อมกับประคองใจไปเรื่อยๆสัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหังกันนะจ๊ะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบนะจ๊ะ